ความคิดในแต่ละช่วงวัยต่างกันไหมนะ วันเวลาเปลี่ยนไป เราทุกคนโตขึ้นในทุกๆวินาที ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตเนี่ย เรามักจะได้ไปเจอสิ่งต่างๆมากมายที่ทำให้เราเติบโตขึ้นทั้งทางร่างกาย ทางสังคม หรือทางสติปัญญาของเรา ในช่วงวัยเด็ก เราก็อาจจะต้องการแค่ เราไปเจอเพื่อน เราได้มีของเล่นใหม่ๆ ความคิดในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการรวมกลุ่มของเพื่อน หรือในครอบครัวบางครอบครัวก็จะเริ่มมีความรับผิดชอบ ซึ่งจะเป็นงานบางทีเป็นงานเล็กๆน้อยๆที่เราพอช่วยพ่อแม่ได้ เช่นช่วยไปซื้อของอะไรแบบนี้นะคะ ในช่วงวัยรุ่นเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงที่เราเริ่มมีการเจริญเติบโตต่างๆ ช่วงนี้เนี่ย เอาจริงๆแล้วมีการเจริญเติบโตทางร่างกายเนี่ยค่อนข้างมากเหมือนกันค่ะ ในเด็กเนี่ยก็จะสูงขึ้น ให้เราคิดไว้ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือช่วงไหนเนี่ยที่มีเรื่องของฮอร์โมนมาเกี่ยวข้อง ช่วงที่เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ย ก็จะทำให้อารมณ์ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแปรปรวนหรือผกผัน ในช่วงที่เราอยู่ในช่วงมัธยม ช่วงที่เรายังวัยรุ่นหรืออยู่เป็นเด็กมหาลัยเนี่ย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราทำอะไรหลายอย่าง ลองผิดลองถูก หรือบางทีเราก็ตามเพื่อนไปบ้าง ตี่เพื่อนตามคนนู้นไปบ้างนะคะ กลายเป็นช่วงที่เราใช้ชีวิตค่อนข้างครื้นเคง บางทีสำมะเล็กเทเมาไปตามเพื่อนบ้าง กราฟอารมณ์หรือความคิดในช่วงนี้มันก็จะแปรปรวนผกผัน ดังนั้นบางทีการตัดสินใจในช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ย บางทีอาจจะต้องการความเห็นจากผู้ปกครองหรือในวัยผู้ใหญ่เนี่ยช่วยกำกับดูแลบ้างในบางครั้งนะคะ ถ้าเป็นการตัดสินใจอะไรใหญ่ๆเนี่ย บางทีถ้าเราเหมือนใจร้อนตัดสินใจไปเลยเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เราอาจจะไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นได้นะคะ พอเลยวัยรุ่นมาเนี่ยก็จะเป็นช่วงวัยที่เราเริ่มเข้าสู่วัยทำงาน หรือเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ ช่วงนี้ความมั่นคงของอารมณ์ของเราเนี่ยก็จะเริ่มมากขึ้นละ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัว แต่ละคนเนี่ยก็จะมีการออกไปทำงาน มีอาชีพเป็นของตัวเอง ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราอาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มที่มากเหมือนเมื่อก่อนละค่ะ มันก็จะกลายเป็นเพื่อนร่วมงานหรือสังคมอีกแบบนึงที่ต่างกันออกไปนะคะ ความคิดในช่วงนี้เนี่ย ก็จะค่อนข้างเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วเราจะเริ่มรู้สึกได้ว่ามุมมองความคิดของเราเนี่ย มันต่างจากตอนก่อนหน้านี้มากโขเลยค่ะ ต่อไปก็จะกลายเป็นช่วงวัยกลางคนนะคะ ช่วงนี้เนี่ย จะกลายเป็นช่วงที่เราเริ่มมีหลักแหล่งมากขึ้น ชีวิตเราอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะไปไหนละ เป็นช่วงที่แต่ละคนเนี่ย เริ่มรู้สึกโหยหาวันเก่าๆ เราอยากกลับไปเป็นเด็ก กลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง ตอนนี้ความเสื่อมในร่างกายก็เริ่มจะมาแล้ว แต่ยังมาไม่มาก บางคนก็อาจจะเริ่มสายตายาว เริ่มมีโรครุมเร้าบ้าง บางคนเป็นเบาหวาน เป็นความดัน ความคิดในช่วงนี้เนี่ย เลยจะเริ่มกลับไปอยากจะไปเป็นเด็กอีกครั้ง พอมาถึงช่วงที่เราเริ่มที่จะอายุมากขึ้นแล้ว หรือเด็กๆเรียกว่าสว เป็นคนสูงวัย ช่วงนี้เนี่ย เราก็จะเริ่มอยู่ติดบ้านละ เป็นช่วงที่เราไม่อยากไปไหน อยากอยู่ตรงนี้แหละ ร่างกายยอมรับเลยว่าตอนนี้ คงเริ่มก้าวเข้าสู่วัยชรา เสื่อมสภาพไปตามวัย แต่ก็ยังอยากเจอลูกหลานอยู่นะ ตอนนี้คงจะเป็นช่วงที่เราต้องเตรียมเสบียง เตรียมทุกอย่างให้พร้อม เพื่อจะต้องถึงวันที่เราอาจจะต้องลาโลกนี้ไป ช่วงนี้ความสุขอาจจะไม่ได้แปรผันตรงกับแรงกายที่เราใช้ละ แรงก็ไม่ค่อยจะมี แต่ตอนนี้ความสุขคือความสุขทางใจมากกว่า ที่ได้เจอลูกๆหลานๆ และอยู่ที่บ้าน ชีวิตก้าวเข้าหาธรรมชาติ แล้วมีความสุข หลายครั้งเหมือนกันนะคะ ที่พอชีวิตเราผ่านเข้ามาช่วงนึงแล้ว เราจะเริ่มคิดว่าทำไมก่อนหน้านี้เราไม่ทำสิ่งนั้น สิ่งนี้นะ คิดแล้วรู้สึกเสียดาย อะไรแบบนี้นะคะ พอเลยวัยมาแล้วเราก็จะไม่สามารถย้อนกลับไปทำแบบนั้นได้แล้ว แต่ก็นั่นแหละ ทุกอย่างเนี่ย ไม่ได้แปรผันตรงไปกับในสิ่งที่เราพูดในวันนี้ทั้งหมดหรอกค่ะ บางทีเราก็ยังเห็นคน เจ็ดสิบแปดสิบ เหมือนกันเดินคล่องปลอเลย เดินไปเดินมาบางทีเดินนำหน้าหลานซะอีกนะ และอายุมันก็อาจจะไม่ใช่ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ถ้าบางครั้งเนี่ย ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราอัดอัดอัดสะสมประสบการณ์มากขึ้น เราก็อาจจะมีการเจริญเติบโตทางด้านความคิด ก้าวหน้าไปได้นะคะ นี่อยากมาคุยเล่นๆเฉยๆ ก็ช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดรอบสามแล้วเนาะ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้เราก็คงยังไม่ได้วัคซีน <laughs> คงต้องรออีกยาวเลยล่ะค่ะ ไม่รู้นานแค่ไหนเหมือนกันที่จะได้ครบทุกคนนะคะ แต่ยังไง ถึงได้รับแล้วมันอาจจะยังมีโอกาสกลับมาเป็นได้อีก ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลคนที่คุณรักด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ